งานนี้นะคะบอกเลยว่าเจ้าของแบรนด์เสื้อออกมาเคลียร์ชัดเลยค่ะหลังจากกระติกอิสรินเนี่ยสวมเสื้อผ้าคล้ายๆกับแตงโมนิดาในวันที่มีการเข้าให้ปากคำกับตำรวจนะคะจากกรณีที่ต้องบอกว่าโซเชียลเนี่ยมีการจับผิดประเด็นในเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของกระติกอิสรินก็คือผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็เพื่อนสนิทของนักแสดงสาวแตงโมนิดานะคะที่เสียชีวิตจากการพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเห็นกระติกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกับสาวแตงโมและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็รวมถึงชุดที่กระติกเองเนี่ยใส่ในวันที่เข้าให้การกับตำรวจด้วยทำให้ชาวเน็ตหลายๆคนค่ะเกิดการตั้งคำถามนะว่าชุดดังกล่าวเนี่ยมันใช่ชุดเดียวกันกับของแตงโมนิดาหรือเปล่าทีนี้แหละค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของคุณหนุ่ยชลนาค่ะเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าก็คือ Royalsilk ได้มีการออกมาให้ข้อมูลนะคะว่าตัวเธอเองเนี่ยเคยส่งชุดที่เห็นให้กับแตงโมนิดาจริงซึ่งปกติเวลามีเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ๆเนี่ยก็จะมีการมอบให้กับคนดังหลายๆคนด้วยเพื่อที่จะมอบเป็นของขวัญนะคะรวมถึงชุดที่เป็นประเด็นดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้นะคะทางเจ้าของแบรนด์เองเนี่ยยังได้มีการโพสต์เป็น ภาพถ่ายแล้วก็ข้อความลงบน อินสตาแกรม ส่วนตัวมีการระบุข้อความนะคะบอกว่าขณะนี้เนี่ยมีนักข่าวต้องเรียกได้ว่าถามมาเยอะมากๆหนุ่ยขอตอบตรงนี้นะคะหนุ่ยมอบชุด Royalsilk Luxury นี้ให้น้องแตงโมไม่เคยให้กระติกนั่นเองค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ออกมาพูดเคลียร์ได้อย่างชัดเจนนะคะหลายๆคนกับประเด็นที่หลายๆคนสงสัยชาวเน็ตสงสัยก็เอาเป็นว่าเขามอบให้คุณแตงโมนะคะไม่ได้มอบให้คุณกระติกค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม